สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านครับผมวันนี้วันที่ 6 กันยายน 2563 นะครับประมาณ 10 กว่าวันที่ผ่านมานะครับประมาณ 12-13 วันที่ผ่านมาได้ ไปเอาบัวแดงนะครับไปดูบัวแดงแล้วก็ขอซื้อ คุณน้าท่านมานะครับสองลังตามที่เห็นเป็นลังแบบนี้ลังพลาสติกนะครับก็ได้ซื้อเง่ามันมาแต่จากนั้นก็ไม่มีอะไรครับท่านก็บอกว่าให้ใส่น้ำลงไป เฉยๆครับเดี๋ยวเปิดดูว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดดูกันหน่อยว่าอันนี้คือประมาณ10 วันนะครับเพราะว่าผมได้มาผมไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับ เปิดดูจะเป็นอย่างนี้ครับ10 วัน นี่ครับเป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้คือบัวแดงหลังจากที่อยู่ในกระมัง หรือไม่ก็อยู่ในถัง ผ่านไป10 วันนะครับทีนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงกินแบบไหนกินยังไง ดึงขึ้นมาให้ดูครับนี่ครับเป็นแบบนี้ หัวเป็นแบบนี้ถ้าจะกินก็คือเด็ดส่วนนี้ออกครับมันก็จะเป็นอ่อนๆเป็นอาหารเป็นผักนะครับคล้ายๆกับพวกผักอะไรอะผักแว่นหรือไม่ก็ สายบัวนะครับเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันก็คือบัวนั่นแหละนะครับ อันนี้คือหัวของบัวแดงนะครับที่มันอยู่ใน สระในบ่ออะไรต่างๆพอ ฤดูแล้งก็ไปขุดเอาหรือบางครั้งก็ไปเอาในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นฤดูฝนที่มันมีน้ำเยอะๆนะครับไป เอาหัวมันขึ้นมาจากนั้นก็มาตากแดดแล้วก็เอามาเนี่ยครับมาใส่น้ำ จุ่มน้ำไว้แบบนี้ครับ ผ่านไป10 กว่าวันครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ออกมานะครับอีกประมาณสัก 4-5 วันนะครับก็จะมาเปิดดูนะครับสายบัวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ มันก็จะแตกออกไปเรื่อยๆแตกออกไปเรื่อยๆ นะครับเวลาเขาขายก็คือตัดนะครับตัดจากส่วนที่เรียกว่าหัวมันออกเอาแค่สายมันนะครับเอาไปขาย นะครับหรือไม่ก็ เอาไปเป็นผักในการที่จะแบบกินกับน้ำพริกพวกนี้แหละนะครับเขาขายกันอยู่ที่โลละ100นะครับ ฝั่งด้านนี้นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยพาทุกๆคนได้มาดูกัน นี่ครับ อันนี้คือหัวมันอันนี้บางหัวมันจะลอยนะครับบางหัวมันก็จะจม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหัวไหนที่มันจมสายมันก็จะยาวเห็นไหมครับยาวขึ้นมา แต่ตัวไหนที่มันลอยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับใบมันก็จะออกมา ตามไอ้ส่วนที่เรียกว่ามันเป็นความยาวของสายบัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็เพียงแค่ใส่น้ำน้ำก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นน้ำธรรมดาน้ำเปล่าน้ำบาดาลน้ำฝนก็ได้ครับ พามาดูกันนะครับ อันนี้คือยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามัน ออกมาเต็มที่มันจะ ยาวกว่านี้นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือสายมันที่มันกำลังจะออกมา นี่ครับเป็นแบบนี้ ก็จะดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดตัดตัดเอาสายมันไปขาย ก็จะไปกินกับพวกน้ำพริกปลาทูหรือไม่ก็น้ำพริกอะไรก็ได้ครับอร่อยดีนะครับ ก็ขายกันอยู่ที่โลละ150 บาทนะครับบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทำเยอะๆแน่นอนครับว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็คงจะไม่มีใครซื้อแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามี บ้านละหนึ่งอย่างนี้ครับ บ้านละ1ถัง2ถังมันก็สามารถที่จะเป็นผักในการที่เราจะ บริโภคได้ในครัวเรือนโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อใครนะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูกันเมื่อ เอา ใส่น้ำนะครับเอาไว้ประมาณสัก10กว่าวันประมาณ12วันนะครับพาทุกคนได้มาติดตามดูกัน12วันผ่านไปครับ กับบัวแดงนะครับ โอเคครับสวัสดีกันทุกๆคนครับผมรอดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันออกมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ